สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับตอนนี้เบ้าดำครับ
ค่ะทักทายกันยามมื้อเช้าอีกอะพาพี่น้องมากินข้าวคือเก่าเนาะค่ะคนมักกินคนกินดีเด้อค่ะกินข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงข้าวยามใดอยากก็กินอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่านั่นล่ะค่ะ เมื่อวานนี้สาวเฉิมกับพาพี่น้องกันตกปลาแล้วเนาะเธอเนาะว่านแหนี่ได้ปลาดุกใหญ่ขึ้นมาสาวเฉิมมาต้มเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะต้มเปื่อยๆอ๋อใส่น้ำปลาร้าเฮาแล้วก็มาตำแจ่วส่วนเนาะค่ะพี่น้องมากี้พริกกี้กระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่น
นี่เฮาก็ใส่พริก มันกินแล้วมันก็อุ่นท้องดีเด้เมนูพวกนี้ก็เลยแบบ กินแล้วมีแฮงท้องหั้นนะพี่น้อง ก็เลยกินบ่อยแน่ ตำพริกกี้ กระเทียมหัวหอมก็ใส่พร้อมกันเลยเด้อค่ะ กระเทียมกี้หัวหอมกี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเขากินเข้าไปเนาะกินหลายอยู่พี่น้องกินเข้าไปแล้วก็เอาออกมันก็หิว
อืมแซ่บเนี่ย
อืมแซ่บนี่แต่เครื่องก็หอมหอมละ
นี่
อืม
แบบใดเถอะ
น้ำต้มปลานี่แหละค่ะน้ำต้มปลาน้ำออปลาเนี่ยใส่ลงหน่อยนึง ต้มใส่น้ำปลาร้า
โคกดังดีไว้หน่อยนี่
อืมโคกหน่วยนี่ดังดีใส่อีกหน่อยนึงก็ สีขุ่นๆแน่แต่ว่าก็อย่าเฮ็ดแหลวหลายเนาะ พอดีเพราะว่าปลาเขาตัวใหญ่อยู่เขาก็ราดลงไปค่ะ หอมหอม ชูรสน้อยหนึ่งเด้อค่ะเพราะว่าตอนต้มเขาก็ใส่น้ำปลาร้ามันก็นัวแล้วล่ะ หน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึงสีน้ำต้มปลาก็ได้ล่ะค่ะถ้าน้ำตามต้มปลาเค็มอยู่แล้วก็อย่าใส่หลาย อืม หนาว หนาวปะเนี่ยค่ะพี่น้องอืม ใส่ลงไปเลยค่ะ สมพอดีเด้อค่ะสมหลายก็สิสมโพดอีกละ ทุกอย่างมันก็มีความพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ชิมเบิ่ง หอมป้อมลงไปค่ะพี่น้อง เมนูนี้ก็เฮ็ดกิน อยู่เรื่อยเนาะปลาดุกแต่ว่าคันเฮ็ดคันนึกถึงปลาดุกอะแม่นตัวนี้รสเด้ล่ะค่ะอืมเอา อืมปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกหมู อืม พอเราบ่ต้องเอาน้ำใส่เด้อค่ะเพราะว่าเรามีน้ำอันนี้อยู่ละ ราดเลยเด้อค่ะ แซ่บๆพี่น้อง เขาเอิ้นป่นจ้ำเนาะ ป่นจ้ำป่นจ้ำ เหมือนปลาราดพริกติแต่ว่าเฮ็ดสูตรลาวๆเฮ็ดแบบป่นเนาะ อืมเดี๋ยวพี่น้องแซ่บบ่ผักก็จะกินคู่กันเนาะค่ะก็จะมีพวกเนี่ยค่ะผักกาดซ้อมหรือผักกวางตุ้งลวกผักกาดขาวลวกเนาะค่ะเวลาลวกผักจะเสริมจะมักใส่เกลือกับน้ำตาลหน่อยนึงนะค่ะให้มันมีรสชาติเนาะถั่วพูแล้วก็มะเขือค่ะ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมาเนี่ยค่ะ มาเด้อค่ะวันนี้กินข้าวนำกันเนาะค่ะพี่น้องกินข้าวข้างบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะท่านเห็นเสือบ่แม่นหยังนี้เห็นเสือมันส่งเสือมาให้ค่ะเพิ่นส่งเสือกับกาแฟมาให้ดีๆสาวเสริมสิลองกินอยู่ค่ะเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ใส่ตัวหนึ่ง ที่จริงเป็นของสาวเสริมกับนายหูดำแต่ว่าใส่นำกัน เสืองาม กาแฟสมุนไพรค่ะ
อืม
อืม อืม แซ่บแฮงพี่น้อง มาแล้วค่ะ
เปิดแล้วปิดเลยเปิดแล้วปิดเลย
อืม ลงจกเขาอยู่เลยเพื่อนอืม
แบบไรอ่ะ
อืม จกหลักมะกล่องไว้ บักเขือพี่น้อง เปล่าเนาะ ใหญ่เร็วอยู่ที่ปลาดุก หรือว่าบ้าง มันกินดีนะ
ดูคนกินเหลว
อืม
กินไปหน่อย
หนึ่งกินปลาน้อย สองมันเป็นปลาตระกูลแบบ เออมันยังไงอ่ะ เป็นปลาเฉพาะเลี้ยงเนาะ
บ่ครับบ่เรียนบ่ บ่มันละบุกเลยครับ ต้องเกลืออะไรๆกุยมัน
อืม หัวอาหารแต่ละอย่างก็มีส่วนบ่ อยู่อย่างน้ำสาวสะอาดพร้อม บอกเลยว่าสาสมน่ะสะอาดเพราะว่าบ่ให้เอาของอหย่างลงไปในหั้น แม้กระทั่งปลาตายปลาน้อย ปลา ปลาน้อยๆปลาซิวปลาหยังซักบ่เคยเอาลง
เสียอาหารก็บ่ลง
เอาหางก็บ่ลงมีแต่ผลไม้เนาะ ผลไม้ก็บ่แม่นซื้อมาปล่อยเด้อค่ะ ยามมันมันเน่า เป็นบักโมบักหยังจ้ะ เวลาไปซื้อบักโมเป็นเก่าให้เป็นเข่ง ใครว่าบ่ แข็งๆแล้วก็มาทิ่มลง
อืม หนาเลยหนานี่หมูนี่ก่อน
น้อยบ่
อืมครับดีครับ
บ้านแล้วสิพาพี่น้อง ขายของ
เฮ็ดหยังกันยังบ่พอเดือนครับ
อืม
ไปแล้วมันจะห้อง
หนึ่งเขาเฮ็ดบ้านเนาะค่ะบ้านตามใจเขา มันเสื่อมมันเสื่อมตรงนั้นตรงนี้บ่ถูกใจเขาก็ได้บอกเพิ่น เพราะว่าสร้างกะ ใช้กันเอง สองน้ำปูน้ำปลาน้ำหมองน้ำมันขาดเขาก็ไปซื้อให้เพิ่น ว่าออกมาแล้วว่าเฮ็ดบ้าน มันก็บ่คือบ้านหรอกพี่น้อง มันก็คือโรงครัวเนาะเฮ้ยเนาะ
หัวมูไม่ว่ายังไงครับ
แต่ว่าหม่องอยู่น่ะ หม่องอยู่น่ะมันสิกว้างขวางขึ้นแน่ไง หม่องอยู่หม่องเก็บของเก็บของเสีย ส่วนเรื่องเฮือนบัดนี้เสริมก็จะบ่เฮ็ดเป็นวิวแล้วเนาะค่ะเฮือนเสริมก็จะล้อม บัดนี้วิวที่แท้จริงก็สิมีอยู่ปลายนา กับน้ำสาบัดสิเฮ็ดน้ำสาใหม่ ค่อยปรับปรุงไป น้ำสาเพราะว่ามันดินแก่นแล้วเราจะปลูกหยังบ่ได้ละ สะเสริมกับนายผู้ดำว่าสิ ซื้อเป็นกระถางมาเฮ็ดเอา ปลูกต้นไม้ปลูกหยังเนาะ สวนก็ได้ละมื้อ แดดอ่อนยามมื้อแลงจังว่าจะพาไปน้องลงสวนอยู่ ไปยกร่องไว้เหรอ
ลูกล่างนะผมน้ำตา มองเรียกกบ
แล้วก็หม่องเลี้ยงกบ <laughs> เฮ็ดไป เลี้ยงบ่เป็นเราก็เบิ่งใน YouTube เอา
โอ้สอนทุกอย่าง
อืม เพิ่นใส่หัวอาหารอิหยังเพิ่นเลี้ยงจั่งใดเพิ่นเอาพันธุ์มาแต่ไสเราก็ ติดต่อเพิ่นเอาตั่วเนาะ
ให้เครื่องหาคำ ไม่หอม
อืม ความสุข ก็ดีละเดินเนี่ยเฮ้ยเห็นมั้ย เดินหนาเงินนั่น
ยัง
อย่ามันเป็นหมองตาป่าอยู่
อืม
นะ
อย่างไรก็เชื่อมเล็กนะเห็นนะ
ก็ได้ เอาที่จริงแล้วไปขอซื้อแม่ตู้นั่นเล็ก ไม่ได้ทานตากปลาเลยเหรอ
อืม
เงียบดังใส่แบบน่ะ แล้วว่าบ้าง
งั้น ก็จะลือออกของเพิ่น
อืม ถ้าหามาเป็นห้องรับแขกรับแขก มันไม่มีเลยเนาะ
อืม
คันแม่นต่อไปว่าพี่น้องมาเยี่ยมมาหยำสิกะนั่นแหละ ห้องรับแขกรับแขกเขาก็สิเรื่องไหนนั่นแหละ
อืม
เอามีไข่ผมตัวนี้เหรอ
นี่
คือว่าปลาดุกอันนี้บ่ไข่สิ
บ่ใครหรอก
เอามีไข่ซื้อแต่ว่าบ่ออกมาเสือ
อืม บ่เห็นออกเลย เห็นดวงน้ำบ่เขามาปล่อย
อืม
บืนหมด
อืม
จำเขาออกเย็นได้ปะ
อืม
เย็น เขาแรกอยู่ให้นาน ตัวใหญ่น่ะ
อ๋ออืม
อันเดียวกัน
มาเออเนี่ยปลาดุกรัสเซียป่ะเขาบอกกัน
อืม
ง่ายกระดอกกระเดือกคันเป็นรุ่นนั้นเสริมประกล้ากินแบบนี้ล่ะ
ส้มจำปะ
มันเออสองโลเนาะ
โอ้ตัวเป็นไงครับ มีตั้งหลายตัวเนาะ มันอยู่ให้นา
เมื่อปีนั้นต้องเสริมกับนายงูดำค้าไปงาน ออกมาเก็บปูนะเถอะเนาะ ออกมาเก็บปูนะเจ้าของ เมื่อกี้รถเหมือมันยกให้นะให้นะแล้วโคกเยอะค่ะ ไม่รู้มันไหลมาตั้งแต่ป่าน่ะ
บัดเห็นมันเนี่ยมันจะขามกันนะ
มันจะเห็นเลย บวยบวยอยู่ข้างหน้าเนาะเถอะเนาะแต่ว่าตัวนั้นไม่ได้ดิตัวเขาเห็น
บ่ได้ ไม่ได้อีกตัวหนึ่งครับ
แต่ว่าหม่องหันมันไม่น้าโคกแต่ว่ามันไม่ห้อง ป่าเพิ่นก็สิลงห้องนั่นล่ะคิดง่ายๆ เฮ้ยว่าบ้าง
อืม
ป่าเพิ่นก็สิลงห้อง บัดทีนี้เพิ่นขาก่อหญ้ามันลงยากกว่าน้ำเนาะ
ตัวตัวใหญ่มันบืนหลายหลายไป
อืม
จับบ่รู้ว่าปลายมันฉันจับหู
ตอนแรกเราเสริมคิดว่างูไปยื้อคอเบิ้งเพราะว่ามันเห็นแต่หญ้าไม่เห็นป่าเนาะ มันแบบโดดจับเอา อืมตัวให้กระดอกเลย
ยังบ่รู้ว่าเป็นหยังอีกเนาะ
บัดนี้ให้นั่นมันลงมันเลิก ไอ้เลิกก็หมายถึงว่า เลี้ยงตุ่มน่องเขานี่แหละค่ะ เลิกก็หมายถึงมาเพียงตุ้มน่องเขาแล้วบัดนี้เนียน ในงูดำเพิ่นกะ ฟ้าวเมื่อเอาอันบ่แม่นฟ้าวเมื่อเอาเพิ่นฟ้าวเมื่อบอกพ่อกับพ่อลุง ต้องได้ใส่แหก ซีเมนต์บัดเพิ่นมาแล้วมันหลงห่วยเนาะ
ลงพี่ล่ะลงพี่ล่ะซา
อืม
บ่ซาก็ไปน้ำห้วยเด้
ไปห่วยเลย ว่าคันมันลงมาหันได้มันไปได้เด้ปะเนี่ย มันไปเร็วได้เยอะ
มันติด
บ่ถึงสองนาที บ่เห็นเพิ่นเลย บ่ถึงสามนาทีน่ะบ่เห็นเพิ่น
โอ้มันมาดีนะมันมันเนาะ
อืม
แซ่บหลายครับ
แซ่บพี่น้อง
ผมว่าไงเกือบเบิด
ปลากระมันเดียว
มันเดี๋ยวนี้มันแซ่บมันบ่เลี่ยน
มันไม่แบบ มันแบบป่านะ
มันมีหม้องใดเปิดน้องเนี่ยเนาะ
อืม มาพี่น้องบ้านๆล่ะเดี๋ยวเห็นเสริมไปยกป่าสะดุ้งไง ก็ต้องก็อย่าไปอย่าไปพี่น้อง เอฟซีได้เบิ้งคลิปนี่ครับมันมีกับโทรมาสวนสมๆเลยนะค่ะ สะดอกสะดุ้งสะสมสิไปซื้อข้างหน้าดอก
แยกสอบกับเธอยก
ครั้งแรกในชีวิตกะ เอฟซีมันก็อุปถัมภ์เมื่อทุกอย่าง
เออ
หมดทีมงานน้องเพิ่นสิว่าเพิ่นใส่สินนะคะ นั่นล่ะ อุปถัมภ์เราสมัยรู้ยังไม่ว่าจะเป็นสั้น คันแม่นสาวเสริมรู้จักวิธีเอาปลาแล้ว อ๋อสาวเสริมสิได้หลายเด้อ เขาเสริมก็คิดว่า เพิ่นน่ะตึกหมดมื้อ
อืมเพิ่นก็ตึกมันมืออยู่แต่บ่ได้ปลา
อืม บ่เพิ่นเปิดโอกาสให้ฮอดเที่ยงเสียก็นึกว่าแม่นปลาน่ะสิได้ฮอดเที่ยงที่แท้มันก็แม่นปลาได้เต็มที่ก็สิบห้านาทีอ่ะ มันบ่บัดนี้เพิ่นก็ขึ้นหมด นอกจากว่าคนสิบ่ยอมขึ้นกันเลยเนาะถือว่าบ่เนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเปิดเบิดมื้ออยู่เดะ
เพิ่นปูนหมดหมู่แบบว่า
แล้วแต่เจ้าเอาแต่ห้ามใส่หมอง
บ่แบบว่าห้ามขึ้นหมดทุกคนทั้งสิ้นนะป่ามันก็จะอยู่บัดเนี่ย
มันก็บ่ได้แล้วมันรู้แล้วมันได้แล้วมันก็หนีแล้วเนาะ
อืม มันได้แล้วเพิ่นก็นี้
ไปหนองใหม่อีก มันเป็นอาชีพเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็จะคิดว่า ยกไปก็เปลืองแฮงซื่อๆบัด
คือแฮงซื้อไว้ยกบ่อหน้าอีก
ว่าปานหมดละมีแต่เสริมลุยบ่ายอยู่หั่นผู้เดียว <laughs> ห่าวหลายบ่อยากขึ้นจนเพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นมาขอ เก็บสะดุ้งก็ค่อยขึ้น อืม แซ่บครับอืม นี่สมผักกาดอีกหน่อยนึง แห้งสับ
เพิ่นเริ่มนี่ละน้ำเริ่มบกนะเพิ่นเริ่มเป็นลงบ่อละ
อืม
มันบ่เลี้ยงอยู่นี่เอาสมผักกาดน้ำบ่สมผักน้ำบ่วะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
อืมว้า อืมแซ่บหลายพี่น้อง มันไม่เหลือเนาะ
ท้องท้องกันออกงานครับ
อันนี้เสร็จแล้วก็แม่นแล้วแล้วล่ะบัดนี้เฮาน่ะเนาะ
ไกลแล้ว
เฮิงบ้านเฮิงเฮือนเดี๋ยว สาวเสริมตื่นเต้นเลยเด้อค่ะอยากแล้วแต่ว่ามันบ่แม่นเฮือนงามอีหยังเด้อค่ะต้องชี้แจงไว้ก่อนแต่ว่าสาวเสริมสิ
นี่เป็นระเบียบครับ
เฮ็ดเป็นระเบียบให้มันเรียบร้อยขึ้นก็ว่า หม้องอยู่หม้องเซาให้มันบ่รกหั้นนะค่ะหม้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจั่งซี้อืมเนาะคือว่าบ่ อืม อืม สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเสริมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องหามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากเฮ็ดสูตรนี้ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ว่าอยากกินป่นปลาดุกนี่แจ่วปลาดุกนี่แต่ว่าขี้คร้านใจเนื้อหรือว่าอิหยังสักค่ะเฮ็ดสูตรสาวเสริมเบิ่งเลยค่ะ
เนี่ย ต้มยำนะครับ
แซ่บสุดๆค่ะแบบเอิ้นว่าป่นต้มจ้ำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ